สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะ จะมานำเสนอต่อมไทมัสค่ะ ลักษณะของไทมัสนะคะ เป็นต่อมไร้ท่ออยู่บริเวณช่วงอกเหนือหัวใจค่ะ มีสองพูนะคะ จะแบ่งเป็นคอร์เทกซ์แล้วก็เมดูลาค่ะ จะใหญ่ที่สุดในวัยเด็กแล้วก็จะค่อยๆฝ่อเมื่อโตขึ้นค่ะ
โครงสร้าง histology ต่อมไทมัสมีแคปซูลหุ้ม แบ่งเป็นคอร์เทกซ์ที่มีทีเซลล์อายุน้อย และเมดัลลาที่มี haustra corpuscle กับทีเซลล์ที่เจริญเต็มที่ พร้อมเส้นเลือดและท่อน้ำเหลืองค่ะ
ฮอร์โมนที่สร้างนะคะ ไทมิวลินควบคุมการทำงานของ T เซลล์และ Natural Killer Cell ไทโมซินการกระตุ้นและพัฒนาของ T เซลล์ ไทโมโพอิเอทีนการสร้างและช่วยแบ่งแยกของ T เซลล์
หน้าที่หลักนะคะ พัฒนาและฝึก T เซลล์เช่น Helper T cell และ Cytotoxic T cell กระบวนการ Central Tolerance แยกแยะ self กับ Non Self ป้องกันการเกิดภูมิคุ้มกันทำลายตนเอง ทำงานร่วมกับไขกระดูกในระบบภูมิคุ้มกัน คำถามนะคะ ต่อมไทมัสพัฒนาและฝึก T เซลล์ชนิดใดบ้าง ยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่าง
Cytotoxic toxic cell.
ฮอร์โมนอะไรควบคุมการทำงานของ T เซลล์
ไทมูลิน ไทมูลิน
เย้
ถูกไหมถูกเหรอเย้